สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น EP 341 ครับ จะมาแนะนำการใช้งานของ Multiswitch นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับ จะมาแนะนำการเชื่อมต่อจานหลายระบบหรือว่า จานหลายใบเข้าหากันนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ Multiswitch ตัวนี้นะครับ ในการรวมสัญญาณ ของระบบ KU band หรือว่า C band เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อไปได้ 4 กล่องนะครับ การต่อใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ เชื่อมต่อสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Multiswitch 5x4 นะครับ ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ เป็นไฟเลี้ยงสำหรับต่อเข้ามาใน ให้ Multiswitch ทำงานได้อย่าง มีความเสถียรนะครับ นี่นะครับเป็น ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ตัวจริงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Multiswitch ของ IPM นะครับ รุ่น BMM 541 อันนี้นะครับเป็น Multiswitch อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 22K Generator นะครับของ IPM นะครับ ของยี่ห้ออื่นก็น่าจะมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ใช้ในระบบ KU band นะครับ กล่องที่จะนำมาทดลองวันนี้นะครับ ก็ใช้กล่อง ideasat OTA A5 HD นะครับ กล่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ IPM นะครับ SD Fin 3 ครับ กล่องดาวเทียมบางยี่ห้อไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็จะได้เป็นบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ ส่วนจานด้านบนนะครับ ผมก็จะต่อไว้กับจานส้ม1ใบนะครับ ก็ใช้ LNB Universal นะครับ แล้วก็มีจาน OK อีก1ใบนะครับ นี่นะครับ ผมเอามารวมกันนะครับ มีจานอีกใบหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านบน หรือว่าถ้าหากมี LNB ชนิด2ขั้วก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ต่อลงมา2เส้นนะครับ แล้วก็จาน C band นะครับ จาน C band ก็ LNB ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นของ ideasat นะครับ ตัวนี้กันคลื่น 5G ด้วยนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ จะนำมาทดลองทดสอบให้รับชมกันวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูการต่อสายเลยนะครับ การต่อสายก็จับ อันนี้เป็นตัว Multiswitch นะครับ Multiswitch ก็จะมีพอร์ตเข้านะครับ 4 พอร์ตนะครับผมสามารถ ใช้กระจานดาวเทียมได้ หลายดวงอยู่นะครับ ก็แล้วแต่การตั้งค่าในเครื่อง กล่องเครื่องรับดาวเทียมนะครับ ตัว multi ตัวนี้สามารถที่จะ mix เสาอากาศดิจิตอลทีวีเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปแยก ที่ด้านล่างได้นะครับ Multiswitch ตัวนี้มีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ 18 โวลต์นะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้ามาตรงนี้ครับผม ด้านบนจะเป็น Input เข้ามานะครับ จาก LNB หรือว่าจากจานดาวเทียมต่างๆครับ ส่วนด้านล่างจะมี 4 พอร์ตนะครับ ก็สามารถ รับชมได้ ต่อกล่องดาวเทียมได้ 4 กล่องนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ผมก็จะต่อ output 2 อันนี้เข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวกล่อง ideasat 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ ตัวกล่อง IPM HD finn อีก 1 พอร์ตนะครับ ก็คือ 2 สายนี้นะครับ ส่วนมาดูด้านบนนะครับ ด้านบนผมก็จะต่อจาน C band นะครับ จาน C band จะเข้าพอร์ตนี้นะครับ มันจะเป็นพอร์ต 18 โวลต์ 22K จะเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ต่อเข้ากับจาน C band ครับผม นี่มาจากจาน C band ส่วนพอร์ต 13 โวลต์ 22K นะครับ ตัวนี้ผมจะต่อกับจาน KU band นะครับ จานส้มนะครับ โดยต่อผ่าน 22K Gen นะครับ ต่อผ่านตัวนี้ไปที่ LNB นะครับ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ จะเป็นพอร์ตนี้นะครับผม 18 โวลต์นะครับ 0 kHz นะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็จะต่อเข้าไปกับจาน OK นะครับ เป็น LNB ชนิด Universal นะครับ ต่อเข้าจุดนี้นะครับ จะมีแค่ 3 เส้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ C band มีแค่ฮออย่างเดียวนะครับ มีขั้วฮอเข้ามาอย่างเดียว ต่อไปมาดูทดสอบสัญญาณกันเลยนะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ กล้อง A5SD นะครับ ก็จะเป็นจอใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ IPM HD finn นะครับ ก็จะเป็นภาพที่จอเล็กนะครับ สังเกตว่าผมกด Info นะครับ กล่องตัวเล็กนี่ครับจะรับดาวเทียม KU band นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ด้านเวอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ กล่องตัวนี้นะครับ รับสัญญาณจาก C band นะครับ ดูที่ความถี่นะครับ จะเขียนว่า ไทยคม 6 นะครับ ก็สามารถรับได้พร้อมกันนะครับ อันนี้จะรับ C band หรือ KU band ก็ได้นะครับ ส่วนกล่องนี้จะรับ C band หรือว่า KU band ก็ได้เช่นกันนะครับ โดยสังเกตที่ความถี่ที่เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูช่องอื่นให้ดูนะครับ นี่ ช่องต่างๆก็จะรับชมได้หมดนะครับ นี่นะครับ ช่อง 5 ที่ spot นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นระบบ C band อยู่นะครับ ส่วนกล่องนี้ก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวกดดูช่องอื่นๆดูนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆ รับชมได้เหมือนกันนะครับ วิธีการเลือกระบบของกล่อง ideasat A5SD นะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ปุ่ม Z เลยก็ได้นะครับ นี่นะครับสำหรับการรับชมดาวเทียมดวงอื่นๆกดปุ่ม Z นี่ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บเราก็เลือกดูนะครับว่าจะดู C band หรือว่า KU band นะครับ สมมติว่าเราจะรับชมเป็น KU band นะครับ นี่นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปนะครับปุ๊บเข้ามาอันนี้กล่องก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ KU band แล้วนะครับ อันนี้ภาพมาจากระบบ KU band นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ความถี่เป็นความถี่ด้านฮอนะครับ ผมจะเปิดไปให้ดูความถี่ด้านเวอร์ก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นความถี่ด้านเวอร์นะครับ ก็รับได้ทั้งฮอทั้งเวอร์นะครับ ระบบ KU band นะครับ อันนี้เป็นการเลือกรับชมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วน IPM HD Fin 3 ก็สามารถเลือกรับได้เช่นกันนะครับ ของ IPM Fin ก็กดปุ่ม Z เหมือนกันนะครับ นี่นะครับปุ่ม กดปุ่ม Z เข้าไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับ สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ กดปุ่ม Z เข้าไปนะครับ ดูที่หน้าจอด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ ตอนนี้มันอยู่ KU band อยู่ผมจะรับเป็น C band นะครับ ก็เลื่อนขึ้นนะครับผม กดปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เป็น C band แล้วก็กดโอเคปุ่มกลางครับ นี่กดเข้าไป รหัส 04 ตัวครับ กดเข้าไปเลย ผมจะเปลี่ยนจาก KU band เป็น C band นะครับ นี่ครับ ก็รับชมนะครับ ก็เป็นภาพจากระบบ C band นะครับ ตอนนี้ครับ กด Info เพื่อตรวจเช็ค กด Info เพื่อตรวจสอบนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นดาวเทียมไทยคม C band นะครับ ตัวนี้นี่ครับ เป็นช่อง NBT นะครับ ก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถ 2 กล่องนี้นะครับ ก็สามารถรับชมทั้งระบบ C band แล้วก็ KU band นะครับ นี่ครับ สามารถทำได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการรับชมได้หลายระบบครับผม ยังไม่หมดนะครับ มีแถมท้ายอีกนิดนึงนะครับ กล่องทั้ง IPM Fin 3 แล้วก็ตัว OTA A5 SD สามารถใช้ตัว USB Wi-Fi ครับ เชื่อมต่อเข้าไปกับตัวกล่องนะครับ ก็สามารถรับชม YouTube หรือว่าทีวีอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองกับตัว ideasat A5 HD นะครับ ผมจะต่อเข้าไปนะครับ ผมจะต่อตัว USB Wi-Fi เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหน้านะครับ อันนี้ผม connect ไว้แล้วนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทดสอบดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ก็กดปุ่มแอปตรงนี้นะครับ นี่ครับ การรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เกิดจานเรามีปัญหาเราสามารถเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตก็รับชมทีวีได้ไม่ขาดตอนนะครับ กดปุ่มแดงครับ ปุ่มแอปนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตก็มีที่ Tik Service นะครับของค่ายนี้ แล้วก็ YouTube ก็สามารถกดรับชมได้นะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ตามนี้ครับ ถ้าจะดู 3579 ให้มาที่ Tik Service นะครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาที่ ideasat นะครับ ตรงนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะดึงข้อมูลมาแล้วนะครับ จากอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่เป็นช่อง 3 นะครับ ก็จะดูช่องอะไรก็กดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการรับชมก็สามารถที่จะรับชมได้ทั้ง C band KU band นะครับ ที่เป็นจาน แล้วก็รับชมจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านเสา Wi-Fi ตัวนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะนานไปนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ใช้จานดาวเทียมนะครับในหลายระบบหรือว่าท่านที่ต้องการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบดาวเทียมแล้วก็ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจช่องนี้ง่ายๆ ด้วยการกดติดตามช่องให้ครับผม อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ